สวัสดีอีสานบ้านยายปริก พามา อันนี้อีกแล้ว สูบหนองปลามือที่สองพี่น้องมาทะเลวมืออาจจะมีมือที่สามตอบมา <laughs> ได้แต่หอย มาเชอรี่ ปลาปลาบ่ทันเก็บพี่น้องลงสภาพ สภาพเด็กน้อย
มี
สภาพเด็กน้อยเล่นขี้ดินเล่นขี้โคลนโอ้ปลาได้ปลาตัวใหญ่อยู่ปลาช่อนใหญ่
ไปแล้วเอ็มบ่ต้องถือ
บรรยากาศหมองเก่าคือเก่า เดี๋ยวจะจะพาไปเบิ่งหนองใหม่หนองที่สองพี่น้องไป เบิ่งหนองที่สองกัน
โอ้ยหลายคักจังนะ
ปลาปลาไหม
ปลาหางแดงไหลนี่เจ้า
เออ อืม
หางแดงก็เป็นไง
เออ
อยากคนอยู่ในน้ำไปเลย เลี้ยงแค่นี้ไง
นี่แต่ปลาขาวจน โอ้ปลาไหลโอ้ทางเลย อะไรกับปลาไหล
เออรุ่นนี้แล้วไปเห็น
เออ
ปลาเขาบาทเดียวคน
ปลาพันปลาลูกปลาพันปลาโอ้ปลาตอง ปลาตอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเราดึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งจอบมันก่อน
เอาเอาแหนี่ตัวนี้ เอาแหนี่เอาโอ้แหสอนเอา <laughs> เอาแหสอนเอาพี่น้อง เอาแหสอน เอาแหสอนเอา โอ้ย ปิ้งปลา ปลามาอีกแล้ว
บอสปลาไหลตัวนี้แม่
ปลาไหลไง
ธรรมดาตัวนี้
ผู้ใดได้บ่เตี้ย ว่าแม่ปลาดุกบาทนี่
ได้
เออ
เศร้าเศร้าเศร้า
เห็นปลาดุกความบาด
พาแล้ว ดึกใส่สองแผลแล้วสามแผลแล้ว
เตี้ย
กระแยงบ่
ปลายังอ่ะ
บ่เหลือบักไม่ยาลาดอยู่ตีนมัน
<laughs> โอ้ย มายาลาบก็ของแท้คักแล้ว
หลงคัดปลาล้างใส่กันกับปลากระแยงหลง
สบ
อืม
อืม
เสียงตีนนี่
<laughs> เออ แต่ปลาปิวเพิ่นเอิ้น เพิ่นเอิ้นปลาปิวหมอ
หลายอย่างหลายป่า
มันขัดไหลปลาเนาะ
อืม
ปลาคอใหญ่ปลาคอใหญ่ คอใหญ่อีกแล้ว โอ้ตัวนั้นยังใหญ่แม่นบ่
ปู
ปลาไง ปลาช่อนใหญ่เด้อ อย่าว่าบ่มีปลาคอเด้อติ มีอยู่เด้อปลาคอ เสร็จแล้ว แสดงว่าสานั้นบ่ได้สูบเป็นบ่สาสาม เสร็จแล้วพี่น้องเสร็จแล้ว
อืมแมวเพิ่นลั่นเนาะ
ขน ขน ทอมาแล้ว
โอ้ยบ้านมันธรรมดาสอง โดนบ่
ปิ้งปลากินข้าว ตำบักหุ่งโทรสั่งเอาเด้อพี่น้อง บ่เฮ็ดก้อยบ่เฮ็ดหยังเด้ มาแล้ว
หาล่างตัวใช่ปะ
คนยัง
ไปไปบ่
บัว
ก็ตะเล่นน้ำนี่เนาะ
ล่างมันแห้งแล้วไปบ่
ไปล้างตัว
เอาแล้วเดี๋ยวพอเข้าไปแล้วก็
มึง ตาสุดท้าย
เดี๋ยวเดี๋ยวตาเด้อ
<laughs> ดังบ่ดี
บ่ฮู้ว่าฮอดเขาทางเทกี่
ล่างก่อนวันหนึ่ง
คุณตา
นะ
เอาอันนั้นปลาได้ละนั่น
อืม
ปลา
ปลาได้ละนั่น
อ้าว นึกว่าหน้าเป้า
<laughs>
ห่วยย่านนี่เทได้ตา
อีหลีแล้วเนาะปูเนาะหันเนาะ
โอ้ปลาโด
กินก็เทอยู่หัน
ปลาโดไง
เขาบอกว่าเดี๋ยวนี้ครูก็นั่งป่า
ปลาชะโด
บ่เดี๋ยวป่าครูก็นั่งบ่
แมงวันนี่ก็หลายเนาะอยู่น้ำไห้น้ำนาก็ได้
ปลาในคูไม่มีนะจ๊ะ
เออ
นี่ครูผมเอากระมังงุ้มไว้ไหม อ้าวไม่รู้เนาะ
อู้อากาศร้อน
เกี่ยวมันเนี่ย
พี่น้อง อากาศร้อนมาก
คัดไปคัดมากับวินเลยเนี่ย
<laughs>
โอ
เดี๋ยวอันใดใส่อันใด้เตี้ย
ยมันจะแสบเลยว่ะแปบนะ
นี่แต่ปลาบักแปบเด้อนี่ปิ้ง เด้อพี่น้อง ปิ้งปลาบักแปบ อืมฮ้อนเนาะข่อยสิต้องต้องใส่ถุงมือเด้อ สุกหรือบ่ สุกแล้วนี่ เอ้ย ได้สุกก็ไปไกลๆ โอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อน เอื้อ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  โอ้ย ควนกับควน สตาร์ทรถไว้ เล็กน้อยสองคนนั่น บ่นอนเลยนั่งมุนนั่งหัน
ไม่สินอน
เขาเล่นโทรเขาเล่นโทรศัพท์ซื่อพี่น้อง นี่แหละธรรมชาติ ธรรมชาติอยู่ไร่อยู่นาพี่น้องอากาศร้อนต้องเฮ็ดจังซี่ล่ะ หยอกกันพี่น้องหยอกกัน หยอกกันได้อนี่ <laughs> หยอกกันไปมากกัน นั่นกันอีกเตี้ย ปลาก็น่ากินจ้า แล้วก็กินข้าวกันจ้า นี่อ่ะแบ่งปลาอุ้ย ของแท้เด้อปลา นี่ละแนวกิน <laughs> มาสูบหนองปลานี่ละแนวกินกินแต่ปิ้งปลาก็ตำบักหุ่งก็แซ่บเลยล่ะพี่น้อง วันนี้มาให้เด็กน้อยเด็กๆ ส้มตำทุกคน แซ่บบ่ กินข้าวนำกันค่ะ
บ่มากินข้าวน้ำกันไง
โอ้ยมีการ
ปลาพวงปลาพวงพี่น้องมา
เข้าไป แม่นว่าบ่ไปซื้ออะไรก็ให้เรียกพากันอยู่ทงเลยเหรอมัน
รู้ไปน้องออกมาน้ำมานี่
ตำบักหุ่ง
ฮ้อน
ไปวันไม่
ปิ้งปลา
มันเหมือนมันไปอยู่หยัง
ไปซื้ออะไรดอก
ออกมาละ
สีมันบ่คือกันสีงามอยู่เนี่ยมันก็สีจังซี่
อืม
มันเข้มพร้อม
เอาบ่เพียงเขา
ปากเงาสุดใจ
โทรหาเขามีพอดีว่าน่ะ
อืม
นั่งฟังได้ผี
เอามานั่งนะ
แล้วแล้วแล้ว
ไปนั่งฟังได้ผี
โอ้จับรถแดงกูฆ่าลุก
เอาลงมา
นั่งใส่นั่งใส่นั่ง
แซ่บเหมือนกันจ้ะมา
เปียก
เปียกพอเปียก
โอ้ย